สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls นี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกันสำหรับกิลครึ่งแรกเราก็จะเป็นสังหารหน่วยศูนย์แล้วก็เป็นสังหารมนุษย์ได้ damage เพิ่ม 5 เท่าระวังติดช็อตการโจมตีสีฟ้า หรือตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีฟ้าได้เนี่ยก็จะโดนหั่น damage ไปเนาะเหลือ1ใน2แล้วก็การโจมตีสีแดงได้ damage เพิ่ม 2 เท่า damage ถ้าไม่ตายโดนหั่นเหลือ1ใน2เนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยสำหรับตัวละครสังหารมนุษย์แล้วก็หน่วยศูนย์เนาะตีสีแดงก็มีหน้าตาประมาณนี้แล้วก็ตัวล่าสุดที่เพิ่งมาเลยก็คือยูบิจิกะเนาะแล้วก็เป็นตัว main ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลย เรียกได้ว่าถ้าเกิดมีก็แนะนำเนาะสำหรับยูบิจิกะถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นแบบก็ตัวเดิมเนาะฮิซึกายะนิยายเอามาใช้ได้เหมือนกันแต่ฮิซึกายะก็จะค่อนข้างเล่นได้ลำบากนิดหน่อยเพราะว่าตัวเขาก็ต้องอาศัยให้ติดสถานะเนาะเพื่อจะได้ SP 80 แล้วก็เกรดของเขามันก็ไม่ได้เก็บเร็วเนาะค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันก็อาจจะค่อนข้างลำบากหน่อย แต่ว่าก็จริงๆก็จบได้นะสำหรับฮิซึกายะต่อให้มีทัพเดียวก็ยังจบไหวอยู่นะ ส่วนตัว main ตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะพอได้ก็อาจจะปู่ร่างสังเวียนเนาะก็พอได้แต่ว่าสังเวียนปู่ร่างเนี้ย อาจจะไม่ได้แรงมากเนาะแต่ว่าก็พอเอามาใช้ได้ถ้าเกิดเรามีคัมภีร์เยอะหน่อยก็พอจะเอามา ใช้ได้บ้างประมาณหนึ่งเนาะ ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีอิคาคุอีกตัวหนึ่ง ที่ใช้ได้มาชิโร่เนี่ยรู้สึกเขาจะเป็นพวกตัวละครพวกเพิ่ม drop เนาะก็อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่เพราะ damage มันก็อาจจะเบาหน่อยไม่ได้แบบเน้นความแรงเนาะเน้นมา drop มากกว่า ตัวละครเนี่ยโดยรวมก็ไม่ได้มีตัวละครเยอะสักเท่าไหร่เนาะสำหรับตัว main ตัวที่ดีที่สุดก็ยูมิจิกะเนาะเพิ่งมาเลยในส่วนของตัว sup เนาะตัว sup เนี่ยตัวที่ดีที่สุดคือซึกิชิมะเนาะซึกิชิมะเนี่ย sup ได้ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ซึกิชิมะเนี่ยเขาจะเป็นตัวตีกิวจ๋าๆเลยเนาะมีอาบิมาให้แต่ว่าข้อเสียก็คือตัวละครเขาเนี่ยรู้สึกจะกันไม่ตรงบ่อเป็นช็อตแต่เขาไปกันพิษนะถ้าจะไม่ผิดก็กันไม่ตรงก็ค่อนข้างน่าเสียดายแล้วก็ท่าสองเขาไป debuff ด้วยก็ค่อนข้างดีนะเราอาจจะหาตัวที่ให้ buff มาอีกสักตัวหนึ่งมาเล่นคู่กับเขาก็ค่อนข้างดีเหมือนกันถ้าตอนนี้ตัวละครที่มี buff ที่เป็นตรงสังหารเนี่ยไม่มี ก็อาจจะไปหยิบยกตัวละครอื่นๆเนาะอย่างเช่นฮิเมะเมดมาช่วยในการแบบแชร์สถานะด้วยหรืออะไรด้วยก็ได้ หรือจะเอาเนลคริสต์มาสมาช่วย buff อะไรแบบนี้เนาะตัว sup อีกตัวหนึ่งที่ดีก็จิโอเวกาแต่จิโอเวกาเขาไม่มีตัวเขาไม่มีในส่วนของพวก buff หรือ debuff อะไรเนาะเขาอะได้อาบิในการตีกิวอย่างเดียวเนาะเขาไม่ได้มีในส่วนของแบบ buff หรือ debuff อะไรแล้วก็โคมามุระเนี่ยก็พอใช้ได้เนาะในการเอามาลงตีกิวแต่ว่าโคมามุระก็ไม่มีในเรื่องของพวก debuff buff หรืออะไรต่างๆเนาะ ก็อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีตัวละครจริงๆก็ยังถือว่าเอามาใช้ได้ถ้าเกิดเรามีคัมภีร์เยอะหน่อย อีกตัวละครหนึ่งที่พอได้ก็คือแอสคินแอสคินเนี่ยถ้า2เขาจะเป็น debuff ก็ดีอยู่ถ้าเกิดใครมีคัมภีร์แบบ5/5หรืออะไรเงี้ยก็เอามาใช้ก็พอได้นะ แต่ตัวละคร sup จริงๆไม่ค่อยมี ซึกิชิมะก็ดีไม่สุดเท่าไหร่เพราะว่าไม่กันบ่อด้วยแล้วมันเป็นบ่อช็อตเนาะค่อนข้างลำบากอยู่ตัวละครก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกัน เดี๋ยวเราดึงประวัติเดิมเนาะประวัติเดิมก็เราใช้เป็นนิซึกายะเนลคริสต์มาสแล้วก็จิโอเวกาเนาะ แน่นอนว่าเรามียูมิจิกะเพราะฉะนั้น ได้เวลา เอาโทชิโร่ออก เปลี่ยนตัว เพราะว่ายูมิจิกะเนี่ยโดยภาพรวมจริงๆยูมิจิกะเนี่ยแรงกว่าเนาะ ของก็ใส่เป็นพวกลูกบอลกะโหลกเนาะแล้วก็เป็นถ้วยบดชาถ้ามีก็ตาลอง หรือจะเป็นพวกแบบ หมวกหรืออะไรอย่างงี้ก็พอได้เนาะ มันไม่มีสติกเกอร์เนาะสำหรับสังหารหน่วยศูนย์กับมนุษย์เพราะฉะนั้นก็เราก็จะใส่เป็นพวกตาลองลูกบอลกะโหลกแล้วก็ถ้วยบดชาไป ในส่วนของลิงก์ ก็ เราจะใส่เป็นพวกลด cooldown เพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็มอะไรอย่างงี้เนาะ3ลิงก์นี้3อย่าง3ตัวละครนี้ ก็มีลด cooldown มีเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage skill เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมดเนาะยูมิจิกะเรามี2/5เนาะเราอัพเต็มเรียบร้อยแล้วแล้วก็ โบนัสจะเป็นในเรื่องของเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage 25% กับ SP 200 ตัว sup เนาะก็เราจะใช้เป็นเนลคริสต์มาสเนาะแน่นอนเราไม่มี buff อื่น ที่ดีขนาดนั้นเราก็เลยเอาเนลคริสต์มาสมา buff ละกัน โดยเนลคริสต์มาสเนี่ยก็เราใส่เป็น กระต่ายทองกระต่ายปกติเยลโล่ฮัลโลเนาะแล้วก็ลิงก์ก็เน้นไปที่พวกเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็มีลด cooldown ติดมา มีคัมภีร์เดียวเนาะแล้วก็โบนัสจะเป็นในเรื่องของเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด 25% กับ critical 400 แล้วก็ตัวละครสุดท้ายเนาะ จีโอเวกา เนี่ยก็จะใส่ของเหมือนเดิมเนาะกระต่ายทองกระต่ายปกติเยลโล่ฮัลโลลิงก์จะเน้นไปที่เพิ่ม damage การโจมตีปกติ 30 20 มีลดความเสียหายหน่อยแล้วก็มีตายเกิดเข้าไปด้วยเนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวตีใกล้แล้วก็เขาไม่ได้กันบ่อตรง ก็เลยเอาไปเผื่อเนาะสำหรับตัวตายเกิด เรามีเขาแค่2คัมภีร์แล้วก็เป็น ATK กับ Critical ไปโบนัสจะเป็นเรื่องของเลือดเต็มเนื่องจากเริ่มต้นเขามี barrier 10 อันเนาะ แล้วก็ใส่อีกอย่างหนึ่งเป็น ATK 200 เพราะว่าเรามี2คัมภีร์เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ว่ายูมิจิกะจะตีกิวเป็นยังไงบ้างเนาะป่ะ
反撃といこうか。
นะ ยูมิจิกะค่อนข้างแรงแต่ว่า gameplay ท่า2เขามันก็สำหรับเราเราไม่ค่อยชอบท่าแบบนี้สักเท่าไหร่ มันแรงก็จริงแต่ว่ามันต้องยืนแช่ไปเลยอะ ค่อนข้าง ลำบากถ้าพลาดก็คือเสีย damage ก็จะลำบากหน่อย แต่โดยภาพรวมจริงๆก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเขาได้ RBEQ มาหลายอย่างมากมันทำให้ตัวเขาแรง เดี๋ยว ไม่ติด SP แล้วท่า3เขาไม่ใช่ทางจอด้วยก็อาจจะน่าเสียดายสักหน่อย แต่โดยรวมก็โอเคเนาะ ถ้าฮิซึกายะก็อาจจะช้ากว่านี้หน่อยนึง
こんなものかな。
อันนี้เราเล่นไม่ค่อยดีด้วยเพราะว่า เราไม่ค่อยยังจำ skill เขาไม่ค่อยได้เนาะก็อาจจะแบบนิดนึง เดี๋ยวลองดูใหม่อีกสักรอบ นะเดี๋ยวเรามาลองเล่นอีกสักรอบหนึ่งดูว่าเวลาจะเร็วได้มากกว่านี้ไหม อันนี้เรายังแบบ ไม่ค่อยชินกับ skill ยูมิจิกะสักเท่าไหร่เนาะ
反撃といこうか。
เพิ่งได้มาก็ยังไม่ค่อยชิน เพราะ skill เขามันไม่มีทั้งจอด้วยเราเลยแบบนิดนึง แต่ skill 3เขาค่อนข้างไกลอยู่นะ ความไกลของ skill 3คือดี ไม่อยากใช้เฮ้ย skill 2เขาถ้าปล่อยดีๆคือแบบเวอร์มากอะความแรงนะ แล้วยูมิจิกะเขาตัวเขาเนี่ยได้ในเรื่องของแบบ HP มาอีกซึ่ง ไม่อยากใช้ skill 2ช้าจัด เนี่ย skill 2ปล่อยไม่ได้ เล่นยากอยู่ จริงๆจีโอเมก้าอาจจะใส่เรื่อง เฉียดตายก็ได้ทำไม เลือดได้แค่นั้น เล่นค่อนข้างยากอยู่ skill 2
こんなものかな。
แล้ว skill 3เขาไม่ใช่ทั้งจอเวลาจะเคลียร์มอนก็คือไปยืนกลางวงไม่ได้ด้วย มีตัวก็ลองใช้ดูป่ะ
反撃といこうか。
จริงๆถ้าเป็นทั้งจอจะดีนะ skill 3สำหรับเราเรารู้สึกว่าแบบ พอมันเหมือนเน้นแค่ด้านหน้ามันรู้สึกแบบ skill 2เขาก็คือความกว้างแบบสไตล์แบบเดียวกับ ฮิซึกยะฮาโลวีนอะไรอย่างงี้ด้วย ไม่ค่อยดีขนาดนั้น skill 3ต้องมายืนกันแล้วใช้ ถึงจะดี แต่ skill 3เขาอะระยะมันไกล skill ไม่รีมา SP ไม่ค่อยติด รู้สึกว่าลำบากอยู่ จิวเวก้าเราไม่ได้ใส่กันช็อตมาด้วยมันเลยอาจจะเสีย ถ้าแบบ จิวเวก้าไปไล่มอนขอบจอเมื่อไหร่ก็คือติดช็อต
こんなものかな。
ยูมิจิกะมัน ไม่ได้ติด ไม่ได้เพิ่มอัตราติดสถานะให้กับมอน สังกัดนี้มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยติดบ่อยนะคือถ้าติดคือแรงแต่พอไม่ติดรู้สึกแบบก็ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ จิวเวก้าเราลองใส่กันช็อตไปดีไหม ลองหาก่อนมีลิงก์หรือเปล่า เพราะเรารู้สึกว่าจิวเวก้ามันติดช็อตค่อนข้างบ่อยอยู่ มีเพิ่มอัตราหลบหลีก ลองใส่ดูแล้วกัน แล้วก็ ของ ลองเปลี่ยนดูว่าไม่ติดช็อตมันจะไวกว่าไหม มาไป
撃といこうか。
SP รู้สึกติดยากกว่าที่คิด พอมาเล่นตีกิวนะ คือถ้าติดดี เนี่ย พอไม่ติดปุ๊บ ลำบากอยู่แต่ว่า skill เขามันก็แบบ ลำบากอยู่นะ ไปโดนบอท คือถ้าไม่อยู่ในระยะไม่ได้นะ รอบนี้อาจจะเร็วอยู่ ถ้าสองจริงแอบใช้ยาก โอเค รอบนี้ถือว่าดี รู้สึก SP มาค่อนข้างไว เปิดมาปุ๊บติดปั๊บก็จะค่อนข้างดี
こんなものかな。
รอบนี้ไวอยู่ 28 มารอบสุดท้ายตัวใบสุดท้ายใช้ให้หมดเลยละกันป่ะ
反撃といこうか。
คือเราไม่รู้จะใช้ skill ไหนเคลียร์มอนดีเพราะว่าแบบ มันไม่มี skill ทั้งจอเลยลำบาก คือ skill 2พอปล่อยไปปุ๊บ ถ้าเกิดมอนมันอยู่ข้างหลังเราเนี้ยเราจะลำบากมาก โอเค มันต้องมากลับมาใช้ skill ตรงข้างหน้าเอ้ย มอนเล็ง มันเคลียร์มอนยากไปหน่อย ก็เร็วอยู่ แต่เสียเวลามอน มันไม่ มันรวบมันไม่มีท่าที่แบบเคลียร์มอนทั้ง
こんなものかな。
map ไหว เลยอาจจะรู้สึกช้าอยู่ ได้ประมาณ28ถ้ารวบบอลดีๆก็อาจจะสัก30แต่ก็เล่นยากอยู่สำหรับยูมิจิกะ คือโทชิโร่เนี่ยได้เปรียบกว่าในด้าน gameplay นิดนึงเนาะเพราะว่า skill เขากว้าง มีท่าทั้งจอด้วยก็ใช้เคลียร์มอนได้ง่ายท่า2อะไรเงี้ยกว้างท่า2ยูมิจิกะมันจะมีข้อเสียก็คือมันโดน damage แค่ข้างหน้าจริงๆ แล้วมันไม่รวบไม่ดึงมอนเลย พอมอนมาอยู่ข้างๆปุ๊บ ก็คือมีสิทธิ์โดนตี เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยเหมาะ ต้องปล่อยดีๆนิดนึงก็ถ้าไม่เคลียร์มอนให้หมดก่อนแล้วแบบกดปล่อยท่า2ใส่บอสเนี้ยมันก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงว่าเราจะเลือดลดเนาะก็อาจจะต้องแบบหาจังหวะหรือตำแหน่งในการปล่อยให้มันดีๆนิดนึงไม่งั้นก็ลำบากอยู่สำหรับ skill 2ส่วน skill 3ก็มันก็ค่อนข้างไกลเนาะแต่ว่าต้องมานั่งกลับไปแบบอยู่ตรงประมาณแบบตรงที่เราเกิดตอนแรกเพื่อแบบปล่อย skill ให้โดนมอนส่วนมาก จะได้แบบเคลียร์มอนได้ด้วยเนาะไม่งั้น มันไม่โดน เพราะมันไม่ใช่ทั้งจอถึงมันจะมี damage ข้างหลัง แต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเนาะ damage ที่มันออกมาด้านหลังเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากขนาดนั้น จริงๆก็ตีได้แรงกว่าโทชิประมาณนึง แต่ว่าด้วย gameplay ก็อาจจะไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็ถือว่าถ้าเกิดได้ SP ได้อะไรเนี่ยก็คือแรงเลย โอเค ก็สำหรับตีกิวรอบนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย